ใครต่อ
ที่มึงเอาไงกันแน่วะไอ้สัตว์
ลงจะปากดี
ใครต่อพี่ ราคามันเป็นไงอะไอ้หลง
ไม่รู้เหมือนกันวะ ดีนะแม่งเบรกกูไว้ตอนแรกกูแทง2 ล้านบอกว่ารับแค่ล้านเดียว
ดีนะ
ยูโรแม่ง
ลูซี่
บอลมันล้มโต๊ะบอลมันล้มโต๊ะเว้ยมันเซ็ตมาแล้วมันเซ็ตผลมาแล้วเข้าใจปะ
เชียตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้สัตว์
มันล็อกผลเว้ยบอลพวกเฮียนั่นมันล็อกผลคนแทงตายหาหมดเขาจ้างไว้หมดแล้ว เข้าใจปะ
คือเฮียรู้เลยเหรอ
เออ
สมัยเฮียแบบอยู่นอเหรอนอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยที่เฮียแบบคุมโต๊ะบอลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่เคยทำบอลอยู่น้อง
เชี่ย
เช็ดบอลถูบอลเฮียอะไรอย่างเงี้ยทำมาก่อนก่อนจะมาเป็นเตะก่อนเป็นเตะบอลอยู่แล้วเข้าใจปะ
เก็บบอลเหรอ
เก็บบอลแล้ว
ไอ้เฮียนักเตะมันต้องเริ่มเด็กๆเก็บบอลนั้นแหละเว้ยคนจะเป็นใหญ่อะ ถูกปะเซอร์เล็กยังเคยเลย
เคยเป็นเด็กเก็บบอล
เคยชักว่าว ไอ้เฮียเซอร์เล็กไม่เคยเงี้ยงไงวะ
เอออันนี้ก็จริง
เอาถูกปะ
ก็ถูก ไปฉีกแล้วด้วย
ค่ะนี่เขากะซ่อมเป็นชั่วโมงเลยป่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรซ่อมไปเรื่อยวน10 รอบก็ได้รอได้ไม่รีบหรอกไม่ไปไหนอยู่แล้ว
ร้านหนึ่งเหรอพี่
เออของพี่ร้านหนึ่ง
แทงมาไปแล้วไอ้หลง
กลมอ่ะมันก็เหมือนกับเฮียตอนนี้แหละ
อ่ะว่าไป
พี่เฉินไม่ของ
ตลอด
เขาบอกให้
จริง
ไอ้หลงมึงแทงสวีเดนเหรอเพื่อน
มึงแทงอะไรอ่ะ
กูแม่งไม่อยากแทงไขว้มึงเลยพูดตรงๆไปรัก
คันสีน้ำเงินล็อกนะคะส่วน3คันซ่อมแล้วค่ะ
คือถ้าถามกูว่าควรแทงอะไรอ่ะมันควรแทงสวีเดนไหมเพื่อน แต่ถ้าถามเรื่องบอลล้มโต๊ะอ่ะกูยูเครน
ที20
แม่งล้มโต๊ะ
ไอ8ซ่อมไหม
ซ่อมครับซ่อม
บอลแม่งล้มโต๊ะเว้ยหลงไปรักไปเลิฟ เฮียจัดติมแดกเงินพวกมึงไปเท่าไหร่เดี๋ยวกูเอาคืนไฟเนี้ย บอลแม่งล็อกผลในสัตว์
นี่เล่นอะไรนะยูเคเหรอ
เออบอลมันล็อกผลคือไม่ได้ถามว่าถ้าอยากแทงก็ไม่อยากขัดไอ้หลงก็สวีเดนตามหลงก็ได้แต่ปัญหาคือถ้าแบบว่าเอาจริงอ่ะบอลแม่งล้มโต๊ะเว้ยเฮียช่วงเนี้ย
มันต่อเท่าไหร่อ่ะ
มันจะต่อเท่าไหร่มึงก็เชื่อดิยังไงก็ยูเครนไอ้เฮีย บอลแม่งล้มโต๊ะ
อันนี้จริงผมเชื่อพี่เฉิน
แต่ตอนนี้จัดไม่อยู่เลย
แต่เฮียจะทำอะไรอ่ะคิดถึงแลมโบด้วยนะ
ชื่ออะไรวะเนี่ยจ้าง
อะไรนะคะ
เชื่อครับเนี่ย
เออ
ชื่อลูซี่ค่ะ
โอ้โห
ของกันเลยเหรอ่ะมีมี่ลูซี่
เรียบร้อยครับ
สไลอี้เหมือนกัน
สี่คัน
พี่พูดทำไมวะพี่
เท่าไหร่ครับ
พี่เฉิน
โทษทีน้องพี่หยอกเล่นเป่าอะไรครับ
พูดเพื่ออะไร
1,800ครับอันนี้ใช้กล่องไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ใช้ใช่ไหมคะ
เออใช้ก็ได้
มา
ใช้หรือไม่ใช้
<laughs>
เดี๋ยวสักครู่
แล้วแต่เลยนะแล้วแต่
อ่ะใช้หรือไม่ใช้ให้ช่างทาย
ค่าสิงโต
มันจะคุยกับกูได้ไอ้เฮียสองรอบได้สัตว์
ไม่เอาเฮียกูเลยจัด
แม่งสองรอบได้ไอ้เฮียคนเนี้ย
ใจเย็นพี่
ใจเย็นเฮียเฮียผู้หญิงเนี่ยจะทำได้ลงคอวะ
โอ้เขาทำหมดแล้วคนเนี้ยบอกให้
เออ
ถูกกูทำหมดอะ
จิตใจเฮียทำด้วยอะไรวะ
คนลุงพิการอยู่อ่ะตอนเนี้ยง่ายๆตีเขาขาเสียเลย
สรุปว่าไงช่าง
ไม่ใช้เนาะ
เชี่ย
สรุปช่างให้ใช้หรือไม่ให้ใช้ดีใช้หรือไม่ใช้ดี
ไม่ใช้เนาะ ไม่ให้ใช้
โอเคงั้นใช้
ใช้ก็ใช้1,800ค่ะ
อ่ะเราเล่นไม่ใช้ก็ได้
เอ้า
อ่ะใช้อยากให้ใช้หรือไม่อยากให้ใช้อ่ะถามตรงนี้
อ่า ไม่ต้องใช้ดีกว่า
อ่ะโอเคงั้นใช้
นี่หิวเงินนะช่างหิวเงินนะ
นี่ผมลองดูนะอันนี้ผมแค่ลองใจช่างนะผมพูดตรงถ้าเมื่อกี้ช่างพูดว่าใช้อ่ะผมให้ช่าง10,000ผมไม่เอาทอน
เฮีย
อ่ะให้เท่าไหร่ก็ให้มา
ผมแค่ทดสอบสังคมผมแค่ทดสอบสังคมช่างเข้าใจไหมคุณลูซี่
189ค่ะลูซี่จะไปละ อ๋อ ลูซี่ไม่ได้ร้อนเงิน
แต่คนทำไมคุณลูซี่ถึงไม่ให้ผมใช้อ่ะผมถามเหตุผลก่อนถ้าพูดดีให้รางวัล
ลูซี่ขี้เกียจลงกล่อง
โอ้โหคุณลูซี่จะคุณลูซี่คิดแค่คิดคนขี้เกียจคนหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่ก็กลัวว่าเออกล่องเราจะหมดไงตั้งสี่กล่อง
โอ้โหกล่องที่ 2,000 ร้องหมด
แค่สี่กล่อง แต่ว่าแค่สี่กล่อง
ใช่ตั้งสี่กล่อง
ไอ้เฮียนี่มันหวาน
แค่สี่กล่อง
โอเคแค่สี่กล่องก็แค่สี่กล่อง189ค่ะลูซี่จะไปรับเคสต่อ
สรุปยังไงผมขอทดลองหน่อย คุณว่าคุณลูซี่เป็นคนซื่อตรงไหม
อ่ะใช้ก็ใช้
คุณลูซี่เป็นคนซื่อตรงไหมผมถามงี้ เป็นคนซื่อตรงไหม
เป็นค่ะ
ถ้ามีคนคนหนึ่งทำของหล่นไปลงไปในน้ำแล้วมีนางฟ้าเอาขึ้นมาให้คุณลูซี่ถามว่าคุณลูซี่เอาขวานสีทองหรือขวานสีเงินตกลงไปคุณลูซี่จะตอบว่าอะไร
ไม่ต้องมายุ่ง
อ้าวไอสัตว์
แล้วนางฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮียผู้หญิง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เมื่อกี้ก็มีเรื่องเด้
ไม่หมายถึงนางฟ้าพูดถึงนางฟ้า
อ๋อ ยังไงครับยังไงต่อตอบว่าไง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยตาย
เอ้าไอ้เหี้ยแพงกิ้งโชว์กูเฉย
เรียบร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยอัศจรรย์ว่ะ
เฉินต้องรับผิดชอบเลย
เฮีย
กูทำเหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
เฮียแม่ง ผู้หญิงยังฆ่าได้ลงคอมันเป็นคนหนีวะ
ไอ้เหี้ยอยากขี้เหร่ว่ะไอ้สัตว์เวลาผู้หญิงเจอกูชอบอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเป็นลมหล่อจะเป็นลม
นี่เฮียใช้คาคิราชันอีกเหรอ
ก็หนึ่งคนทิ้งเราให้ตายอีกคนให้ลมหายใจอ่ะ
กดเคสแล้วครับ
อ้าวก็ไปบอก บอกเบอร์อะไรนะเดี๋ยวผมโอนไปให้
189ครับ
เรียบร้อย
เฮียเด็กลาดลีมันลงรูปดิ เฮียโคตรน่ารักเลยอ่ะ
เชี่ยแม่งโคตรเกิร์ฟเลยสัตว์
คิมิโนโตอิโกชิมะโอชิมะดังกิโตโอริคุชิมังจิงจาเนนะโมโกโออิชิ
อ่ะอืม ไอ้
ร้องเพลงอินเดียเก่งนะมึง
ยังกังเกเยอีเซ
อีเชเหรอ
นาเย
อีเชเฉยอ่ะ
ไม่เคยฟังอันนี้คือไม่เคยฟังอันนี้
ร้องเพลงอินเดียเก่งนะมึง
เอ้า
แต่ได้เมียเป็นคนลาดลีนะมึงร้องเพลงเก่งนะ
เฮียผมถามไอ้เฮียหน่อยแล้วอันนี้อยากรู้เลยนะ
ว่าไงน้อง
เฮียจะจัดการกับความหลอนเฮียไงวะกับรักสามเศร้าเนี่ย
คือพี่ต้องพูดอย่างนี้คื
รักสามเศร้าแล้วก็เด้าสามคน
อพี่อยากขี้เหร่มึงเข้าใจป่ะคือพี่พูดตลอดคือพี่ขอภาวนาว่าให้วันพรุ่งนี้พี่ตื่นมาแล้วหน้าพี่มันเละจนดูไม่ได้เข้าใจไหม
เฮีย เชี่ย
ยังไม่พออีกเหรอวะพี่
มึงดูเอาผู้หญิงถึงขนาดจะมานอนเอาหัวพิงล้อรอกูมึงว่าเป็นยังไง
ถ้าพี่บังอยู่ โอ้
ถูกป่ะ
เชี่ย
เชื่อ
ไอ้เหี้ยนอนเอาหัวพิงล้อรอกูเอากูถามมึงเอามันถูกป่ะไอ้เหี้ยปกติคนเขาทำกันเหรอกูถามอ่ะ
จริงจริงจริง
อันนี้ก็จริง
ไม่แต่เฮียก็หนึ่งแล้วเฮียเคยเป็นดาราด้วยแหละมันอยู่ใน่ลูปที่แบบเนี่ย
ถูกป่ะ มันก็ใช คือถูกไหมว่าเออพี่เคยเล่นหนังก็จริงแล้วไอ้เหี้ยมันหนังมันเบี้ยงป้างไงถูกป่ะล่ะ
อืมอืม อืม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 
ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบมันพวกแบบแฟนคลับเขาก็แบบพยายามมาตามมาบางทีก็มาแบบในรูปแบบช่างบ้าง
เชี่ย
เห็นอยู่
มาในรูปแบบหมอบ้างใช่ป่ะ
พี่ 25 คนอ่ะ
ถูกป่ะล่ะไอ้เหี้ยว่าเขาจะไปยืนซ่อมรถทำไมวะตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงวนไปวนมา
ใช่ใช่ จริงเด็ก 17 18อย่างเงี้ยเฮียก็ล่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแหละ
มันก็ทุกเพศทุกวัยแหละน้อง
จริงจริง
ครูสอนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่ยายขายของอยู่ข้างทางนี่เฮียกดขึ้นรถตู้เลยนะล่าสุดอ่ะผมจำได้อยู่
ใช่กูทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วถูกปะล่ะมันไอ้เหี้ยเรามันจะมาเกี่ยงแฟนคลับไม่ได้หรอกใช่ปะล่ะ
ล่าสุดไอดอล เฮียไอดอลจริง แบบ
ไอ้เหี้ยแล้วหนังมันออกไปยอดมันเกือบ100 กว่าล้านถูกปะไอ้เหี้ยมันจะไม่ดังเหรอวะไอ้เหี้ยเขามาเรียกกูพระเอก100
จริงเฮียจริงจริง
ล้านพระเอก100 ล้านไอ้เหี้ย
ติดลบหรือเปล่าครับทำหนังหรือเปล่าพี่อันนั้น
เฮีย
มึงจะไปรู้เหี้ยอะไรวะไอ้เรื่องผู้หญิงมานอนเกาะล้อรอกูเลย อ่ะมึงมองไปทางซ้ายมือมึงอ่ะถูกปะ ไอ้เหี้ยผู้หญิงมานอนเกาะล้อรอกูถูกปะ
อืม
ช่างก็จะมาซ่อมทำไมรถ4 คันอ่ะซ่อมครึ่งชั่วโมงอ่ะวน3-4 รอบ ถ้าไม่ได้จะมาแอบแฝงมาแบบจริงๆอยากจะอยู่ใกล้กูถูกปะ
เพื่ออะไรจริง จริงจริงจริงอันนี้เรื่อง
ไอ้เหี้ยนี่เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย
อืม คือแบบแกล้งสลบอ่ะเพื่อให้ได้อยู่ใกล้อ่ะ
ใช่คือแบบว่าอยากจะขอให้มันอยู่แบบใกล้ๆกูอะ เข้าใจปะ
แอบเข้ามาใกล้เธอเหรอ
อืม
อย่าเสือกไอ้เรื่อง
เอ้า ตรงไหนก็ผิดอ่ะ
แล้วหมอยังไม่มาเลยนะประเด็น
อันนี้ที่เขาบอกกดเคสแล้วนี่เขายังไม่กดนะ เขาฟอร์มออกกดแล้ว
ใช่จริงๆเขาอยากจะอยู่ตรงนี้กับพี่ไปเรื่อยๆเข้าใจปะจริงๆอะเขาไม่ได้กดหรอกรู้อยู่น้อง
หรืออยู่
ใช่คือแบบพยายามอยากจะอยู่ใกล้ๆพี่อยากจะแบบเอ้ยขออยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งหนีไปเหรอ
ใช่น้องเขาอยากอยู่ตรงเนี้ยไปเรื่อยๆอยากอยู่กับพี่อยู่ข้างๆคือเดี๋ยวเราขอให้รู้สึกว่าเหมือนมีพี่อยู่อะ คนบางคนมันแค่ต้องการแค่นั้นแหละเว้ยน้อง
จริงพี่
คนไข้คนนี้เขามีสิทธิ์หายนะ
อยากขี้เหร่ว่ะ
อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันนะแบบผมเป็นนักข่าวเลยนะนักข่าว
เอาว่าไป
เฮียต้องตอบแบบดาราเลยนะแบบดาราเลยนะ
ได้ได้ได้
แบบว่า รู้สึกไงการกลับมาของคนหนึ่งครับ
คือต้องบอกงี้ครับว่าคือตัวผมเองอ่ะก็ไม่ได้เชิงรู้สึกอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าเอาจริงแล้วตัวผมก็ยังอยากโฟกัสเรื่องงานเรื่องแก๊งมากกว่าครับเพราะว่ามัน ยังไงเรื่องงานเรื่องแก๊งมันมาไปที่หนึ่งสำหรับผมอยู่แล้วครับ ฉะนั้นผมยังไม่ขอโฟกัสเรื่องความรักดีกว่าครับ
แล้วมีจุดจุดหนึ่งฮะที่ผมมองโฟกัสอยู่ตอนนี้คือ
สถานนะมึง
กูวิ่งทำอะไรกูวิ่งทำอะไรก็วิ่งแล้วในจุดหนึ่งฮะ
ครับผม
ที่ผมเนี่ยมองมานะครับผมจะดูข่าววงการนี้
ครับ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 ได้ครับ
ผมว่าแฟนคุณปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
คุณคิดยังไงฮะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับคือว่าผมมีแฟนก็จริงแต่อย่างที่บอกว่าผมเป็นมันดาราหน้ากล้องอะครับเข้าใจว่าคือด้วยความที่ว่า
ครับผม
คือไม่ใช่ว่าผมดังแล้วแบบเฮ้ยยิงหรือว่าถือตัวหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่า คือผมอยากโฟกัสเรื่องงานมากกว่าครับฉะนั้นผมขอเป็นเรื่องงานเป็นที่หนึ่งดีกว่าครับแต่ว่าเออคือมีแฟนก็ให้รู้ว่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นครับจริง
อืมก็คือคุณจะให้ว่าคุณเนี่ยโฟกัสเรื่องงานมากกว่าเรื่องของความรัก
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้คือยังอยากโฟกัสเรื่องงานมากกว่าเพราะว่ามันมีงานบวงสรวงเรื่องต่อไปด้วยผมก็เตรียมอยู่
เรื่องอะไรฮะอันนี้คือเรื่องอะไรบอกได้ไหมแบบ
คือเรื่องนี้อันนี้คือผมเป็นผู้กำกับเองครับผันตัวจากนักแสดงขึ้นมาเป็นผู้กำกับ
อ๋อก็คือมีทุนแล้วมีทุนในการทุ่มตัวที่มาทำเป็น production
ใช่ครับมันเป็น มันเป็นอินเดีย romantic comedy ครับให้ถั่วกลัวเธอรัก
โอ้ชื่อโอ้โหเรื่องชื่อเรื่องนี้
ใช่ครับให้ถั่วกลัวเธอรักใช่ครับ
คือพล็อตเรื่องเนี่ยพอที่จะแบบว่าเกริ่นเกริ่นได้ไหมครับเกริ่นเกริ่นได้ไหม
อื มันก็พอได้ครับมันเป็นหนังออกแนวแบบเหมือนแบบเราอยากให้มี feel แบบกลิ่นอายของความเป็นอินเดียนิดนึงก็คือแบบพระเอกนางเอกก็วิ่งหลบกันวิ่งหลบกันประมาณ10
อืมอืม
ตอนครับหลบกันหลบวิ่งหลบกันไม่เจอกันเลยคือแบบวิ่งหากันอ่ะหลบหลบไปหลบมาบนรถคันเดียวหรือบนตู้บนอะไรเงี้ยหลบไปหลบมา คือตลอด10 ตอนคือเราจะเล่าเรื่องแบบนี้หมดเลยคือมันเป็นการเล่าเรื่องถึงความน่ารักของพระเอกของนางเอกที่แบบพยายามวิ่งหากันวิ่งหากัน
อ๋อ อืม
ตอนเราประมาณ2-3 นาทีเองครับไม่นาน
อ๋อก็สื่อภาพออกมาให้ทุกคนดูได้เห็นว่าเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ครับ
คือเป็นมูดการวิ่งกันแต่เป็นสื่ออารมณ์ในการวิ่งว่าเขารู้สึกยังไง
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
คนหนึ่งเหรอครับ
ที่ดู
บอกให้กันนะ
ที่จะตามดูเหรอ
ไม่ดูครับไม่ดูครับ
แล้วแต่น้องแค่นั้นเนี่ยเพราะพี่ก็ลงพี่มันเต็มทุกโรงแล้วถ้าพี่ขึ้นฉายอ่ะ
แต่ผมเชื่อว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่ไม่มีใครทำ
ใช่ครับเพราะว่ายังไงผมเชื่อว่ายังไงงานบวงสรวงผมยังไงคนต้องมาให้ความสนใจนักข่าวต้องมาทำข่าวอย่างแน่นอนเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งคือเขาบอกว่าเฮ้ยด้วยผมเป็นพระเอกร้อยล้านด้วยแล้วคือผมก็พยายามจะออกมาทำหนังเองอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าด้วยความว่าเอาตรง
ในโลกใบนี้ อืม
หนังหนังก่อนนี้ที่ผู้กำกับคนเก่าเขากำกับไว้ตอนที่ผมแสดงจริงผมพูดตรงๆอันนี้แบบว่าผมไม่ได้ถือตัวว่า
น่าจะเป็น บังเทนใช่ไหมครับบังคับตรงยุคนั้น
ใช่คืออันนี้ผมไม่ได้ถือตัวนะว่าเฮ้ยผมแม่งดังหรืออะไรหรือว่าแบบผมดีหรือผมแสดงเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมพูดตรงๆนะพล็อตหนังห่วยมากคือถ้าไม่ได้ผมมาหนังเจ๊ง
ผม
พูดอย่างเงี้ยอาจจะผมไม่ได้พูดว่าเฮ้ยผมดีหรืออะไรนะ
โอ้
ไม่ได้พูดว่าเฮ้ยผมไม่เป็นเพราะผมนะแต่คือเอาจริงอะไม่ได้ผมมันคือเจ๊งเอาจริงใครจะดูไม่มีใครดูหรอกจริงปะล่ะแต่คือผมเล่นเข้าถึงบทไง
อ๋ออ๋อ อืมแต่ถ้า
ผมตีบทแตกไง
คือเรื่องเจนท้ายซอยเนี่ย
ครับผม
เจนท้ายซอยเนี่ยคุณเนี่ยได้ดังเพราะเรื่องนี้นะคุณไปพูดอย่างนี้เขาแล้วเขาจะรู้สึกไงฮะคุณบันคุณรู้สึกถ้าเขาได้ยิน
ครับผม คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมต้องบอกอย่างนี้คือ เอางี้พูดตรงๆครับคือเป็นผู้กำกับส้นตีนครับผมต้องใช้คำว่าผู้กำกับส้นตีนคือนี่คือผมไม่ได้แบบว่าเฮ้ยดังแล้วแบบลืมตัวหรืออะไรนะแต่ผมพูดตรงเป็นผู้กำกับส้นตีนครับ
ครับผมครับ อื
คือพล็อตหนังอะไรก็ไม่มีครับให้นักแสดงคิดเองสดเองคือผมพูดตรงมันเป็นผู้กำกับส้นตีนนะครับอันนี้พูดจริงผู้กำกับแบบพวกปลายแถวอะครับ
ม อืมอืมอืม อ๋อ
แต่คืออย่างที่บอกคือผมไม่ได้ถือตัวหรือว่าอะไรผมก็เล่นได้ครับอย่างที่บอกแต่จริงถ้าไม่ได้ผมมาคือหนังเจ๊งเจ๊งไปแล้วผมจะบอกให้
ครับครับ เชีย นี่แต่ว่าเขาเคยบอกกับผมกับพวกแบบสื่อข่าวไว้เลยว่าเรื่องเนี้ยมันคล้ายคลึงกับคนคนหนึ่งและเหมือนคุณมาก
ใช่ครับ ครับผม ครับ คือผมต้องบอกอย่างนี้คือผมอ่ะได้รับบทมาก่อนตอนก่อนที่จะถึงงานบวงสรวงหรือว่าก่อนเลิกนักแสดงนะครับผมก็
เหมือนคุณมาก อืม ครับ
เอาจริงคือได้บทมาปุ๊บว่าวันแรกอะผมรู้สึกว่าเอ้ยบทของไอ้แบงค์เนี่ยมันไม่ตรงกับตัวผมเอาซะเลยเอาจริงคือแบบว่า มันไม่มีความคล้ายผมเลยสักนิดเดียวแต่ว่า
อ๋อ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ท้าทายดีที่แบบเฮ้ยมันเป็นบทของหนุ่มคนหนึ่งที่หน้าตาดีผมก็โอเคก็ได้ก็ลองดู แต่คือมันไม่ได้คล้ายกับบุคลิกของผมเลยนะอันนี้พูดกันตรงๆตรงนี้เลย
อ่าครับผมก็มันคือไม่เหมือนเลย
ใช่ครับแต่ว่าด้วย ไม่มีความคล้ายผมเลยสักนิดแต่ว่าผมอ่านแล้วเอ้ยมันเป็นเด็กคนหนึ่งที่หน้าตาดีหล่อคนหนึ่งผมว่าเออก็ได้ลองเล่นดูก็ถือว่าเออท้าทายเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นบทอะไรที่เราไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือผมก็ดันตีบทแตกเข้าถึงตัวไอ้แบงค์ได้เป็นอย่างดีมันเลยทำให้หนังเรื่องนี้มันออกมาดีครับ
เชี่ยก็
เลิก
ใช่ครับ
คือเนี่ยครับ
เถอะครับ
จะเลิกคือเลิก
พอแล้ว
ครับผม
เล่นเป็นพระเอกเหรอครับ
เลิกถามเถอะไม่งั้นยาว
ครับผม
อ๋อ
แน่นอน
ไอ้ยนี่ผมจะตอบได้อีกแล้วเนี่ยผมจะตอบได้อีกเยอะเลย
เออ
อันนี้สำคัญแล้วครับปัจจัยหลักครับตรงที่ผมอยากจะบอก
ครับผมได้ครับได้ครับตอบได้ตอบได้ครับตอบได้หมดครับ
อันนี้ผมวนกลับมาเรื่องความรักของคุณเฉินนะครับ
ครับผม ครับผมครับผม
รักครั้งนี้ กับผู้หญิงสองคน ที่ชื่อว่ามอ
ครับผม
และพอ
ครับผม
จะมีน้ำตาเกิดขึ้น
ดีครับดีครับใช้เป็นตัวย่ออย่างนี้ก็โอเคเพราะผมไม่อยากให้พูดถึงชื่อ
มีน้ำตาเกิดขึ้นไหมครับผมขอตีโต๊ะ
คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า แน่นอนว่าแล้วการเป็นความรักเนี่ย มันก็แปลว่าเราเลือกที่เสี่ยงแล้วว่าเราจะเจ็บหรือจะ ลงเอยได้ด้วยดีถูกไหมฮะ
ครับผม
คือเราไม่มีทางรู้เพราะว่าวันดีคือดีในวันหนึ่งที่เราไปหาเขาถึงลาดลีเนี่ยวันนั้นมันอาจจะยิ้ม
ไอ้
แต่ในวัน
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ่า
ในวันดีวันดีคือดีเนี่ยเขาอาจจะมาหาเราที่พระรามสองแต่อาจจะมีน้ำตาก็เป็นได้
อ๋อ
ถูกไหมครับคือผมต้องบอกงี้ครับว่าเรื่องความรักเนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับฉะนั้นผมไม่อาจ confirm ได้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีน้ำตาหรือมันจะ
เดี๋ยวครับผมตัว
happy ending
อืมอืม
ฉะนั้นก็อยากให้ตามดูดีกว่าครับใช่ครับ
แต่ที่สำคัญเนี่ยผมพูดเลยนะประเด็น
ครับผมแต่ไงตอนนี้ผมขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะครับไงผมโฟกัสเรื่องงานก่อนครับผม
หลักเลย โอเคครับจำไว้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับผม
คุณเจอเขาต้องโฟกัสเรื่องงานนะครับเรื่องความรักนี่เป็นเรื่องรองดีกว่านะครับ
ใช่ครับผมขอโฟกัสเรื่องงานก่อนดีกว่าใช่ครับ ใช่ครับคือความรักมีผลกับชีวิตผมครับผม
แต่ผมได้ข่าวมาว่าคุณ
ครับครับ
ไปราชบุรีกลับมาคุณมีรูปเขาตั้งคู่กันอยู่บนโต๊ะคอมนี่จริงไหม
ครับผม คือต้องบอกอย่างนี้ครับคือผมพูดตรงๆว่าคือผมอ่ะใจหนึ่งก็ไม่ได้อยากจะเอามาตั้งบนโต๊ะแต่ว่า คือใช้คำว่า เหมือนเด็กติดถ้ำดีกว่าครับผมใช้คำว่าเหมือนเด็กติดถ้ำเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เข้าไปติดในถ้ำแล้วเหมือนกับ
ครับผม
แต่ถ้าออกจากถ้ำมานี่ยังมีพี่รออยู่ไหมครับ
ว่า มันก็มีพี่รออยู่ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วบางทีเราติดถ้ำนานเกินไปอ่ะมันก็ไม่ได้ไม่แปลว่าคนข้างนอกจะยืนรอเราเสมอใช่ครับ
อ๋อ
คือต้องบอกว่าเหมือนเด็กเด็กคนหนึ่งที่ตกติดเข้าไปในถ้ำแล้วมันออกไม่ได้ครับมันเหมือนเป็นเหมือนวังวนทั้งที่เอาจริงมันก็ไม่ได้คดเคี้ยวอะไรก็เป็นทางตรงธรรมดาเนี่ยแหละ
ครับ
ครับผมมีหลอดลื่นนิดหน่อยแต่ว่ามันก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับว่าเอ้ยเราจะติดแล้วอยากจะออกเมื่อไหร่ครับผมประมาณนั้นมากกว่าครับ
ก็คือเรื่องรูปนี่ก็คือเหมือนมันแค่ติดถ้ำ
ใช่ครับมันเป็นอาการติดถ้ำซะมากกว่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ขอตอบ
แล้วก็เลยมาตั้งไว้ และส่วนเนี่ยอันนี้สำคัญเลยปัจจัยหลัก
ครับผมได้เลยครับได้เลยครับ
เรื่องมีเรื่องรูปแล้วเนี่ยประเด็นหลักอีกเรื่องนึงคือ
ครับผม
ช่อดอกไม้ช่อใหญ่ช่อหนึ่งฮะ
ครับผม
ที่คุณเนี่ย ได้มาแล้วคุณไปวางไว้ข้าง ทีวีเนี่ยคุณรู้สึกไงฮะอันนี้คือ
คืออันนี้ผมต้องบอก
ได้จากใครมา
คือต้องพูดอย่างนี้ครับคือมันจากผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ไปหามาที่ไปหามาครับที่ไปแบบผมไปเจอเขามาที่ลาดลีอย่างเงี้ยครับแล้วคือแบบคือเขาก็ให้ผมมาแล้วคือแบบ
เรียกเป็นโตเป็นตาเลยนะ
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน puppy ว่ะคือแบบมันรู้สึกแบบเฮ้ย puppy อ่ะ
อ๋อ Puppy Love
มันเหมือนสมัยตอน ผมอยู่ใช่ครับแล้วเหมือนตอนสมัยผมอยู่นนท์แล้วแบบมันรู้สึกว่ามัน puppy ว่ะ ผมไม่ได้มี
ครับ
feel แบบ ที่มันรู้สึกแบบว่า lovely แบบนี้มานานแล้วอ่ะซึ่งมันค่อนข้างจะ lost อยู่แบบระดับหนึ่งนะฮะ
อะไรนะฮะ
ขอโทษนะครับที่พอดีผมไทยคำอังกฤษคำพอดีผมเพิ่งกลับจากนอกมา
ค่อนข้างอะไรนะฮะ อ๋อ จบนอก
ขอโทษนะครับไม่ได้กระแดะหรืออะไรนะครับแต่ว่ามันติดครับพอดีอยู่กับ daddy and mommy แล้วมันติดครับใช่ครับ
โอเคไม่ เป็นไรครับ ผมเข้าใจครับ เข้าใจครับเพราะว่า
ใช่ครับ
คุณเป็นนัก
อ่ะชกกูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อ้าว
เออเอ้ยโทษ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 พี่
ได้ครับตอนนี้ออกของ
ไม่เขาชกผมมาคุณไม่เห็นเอา
เฮ้ยครับกล้องจับไปหมดแล้วกล้องจับหมดแล้วครับ
ป้า
ครับผม
นะตอนนี้มีอีกเรื่องประเด็นหนึ่งครับ
ว้าว
ครับผม
เรื่องที่
เรียกเป็นตัวเป็นตาจัด
ครับผม
พ่อรักอันนี้ผมขอตอบตรงๆ
ที่เดิม
ครับผมได้ได้ครับได้ได้ได้
เลยนะครับเพราะอันนี้เป็นประเด็นร้อนแรงทาง
โอ้
ได้
หน้าจอ
ยแย่แล้วลูกทิพย์ปะดิ
เลยครับได้เลยได้เลย
หวนกระสวยนะครับผม
ลูกทิพย์
ครับผม
เนื่องจากว่า
ลูกทิพย์ลูกทิพย์
หมกกันอยู่ในผ้าห่มเนี่ยจริงไหมครับแล้วตดพอตดเนี่ยเป็นจังหวะที่ไม่รู้ใครตดสักคนแล้วปิดผ้าห่มให้ดมนี่เรื่องจริงไหมฮะอันนี้ผมอยากรู้เรื่องจริง
ครับ ครับผมครับผม คืออันนี้นี่ผมเขินมากนะอันนี้เขินเขินจริงครับคือ
ครับ
ต้องบอกกันว่าคืออันนี้ผมจริงคือผมกะเล่นผีผ้าห่มกันนิดหน่อยครับแต่ว่า คือจังหวะ feel มันได้พอดีครับคืออันนี้ผมพูดตรงๆคือผมค่อนข้างจับเกรงนิดนึงครับคือผมก็ใจหนึ่งผมก็อยากจะมุดเลยครับแต่ว่ามันก็จับเกรงนิดนึงครับแล้วมันทำให้บางทีลำไส้ผมมันขย้อนออกมาแล้วเหมือนกับว่าลมคือลมปลายขี้อ่ะมันปิดครับแล้วคือจังหวะนั้นน่ะคือผมพยายามจะมุด
ของ ครับ
แต่ด้วยแบบว่าลำไส้มันขย้อนกลิ่นปลายขี้ออกมาผมเลยเอาตรงว่าแบบตื่นเต้นพร้อมประหม่าไปด้วยครับมันเลยทำให้มีตดออกมาครับใช่ครับ
คุณก็โดนตดตัวเองเข้าไป
ก็เขินๆไปอะครับก็ช่วยกันฟื้นไปมันจะได้หมดกลิ่นครับแล้วหลังจากนั้นผมก็มุดครับ
อ๋อแล้วก็มุดแล้วจังหวะที่มุดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไหมฮะ
ครับ คือจังหวะที่มุดเนี่ยเอาจริงผมก็ลูบหัวก่อนครับ ก็ลูบหัวก่อนแบบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ
อืม
คือด้วยความที่เราเพิ่งซูดกลิ่นส่วนตัวของกันและกันไปมันก็ feel มันก็ได้ครับมันคือใช้ว่า
ครับผม
feel love ดีกว่าครับ feel love มันก็ออกครับแต่ว่า
ครับผม
ผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับว่ามันไปเกิดขึ้นตอนไหนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังขย้อนมันออกมาก็ได้ครับ
อืม อ
ครับผมืมัน
มก็คือประเด็นมันประมาณนี้
ยังครับ
ใช่มันเริ่มจากที่
อ่า
ยัง
เริ่มจากที่ช่วงหัวขี้ครับมันออกมา
ยังเลยวะเรื่อง
แล้วล่าสุด
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ครับผมได้ครับได้ได้ได้ครับผม
นี่ครับล่าสุดเลย ล่าสุดเลยได้ข่าวว่า
ครับผม
คุณเนี่ยกลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดหนึ่ง
ครับ ไอ้ยนี่คุณอยู่ในบ้านผมปะครับเนี่ยทำไมคุณ
แล้ว
มามามา
รู้ ทำไมคุณรู้ละเอียดจังเลยอะ
อ๋อ
มาไอ้นี่ครับ
ผมมีปาปารัสซี่ครับ
อ๋ออ๋อนักข่าว
มา
ผมเป็นนักข่าวใช่ครับผมต้อง
ตามถ่าย
ฮัลโหลครับ
ครับผมได้ได้ครับยินดียินดียินดี
คุณเป็นดาราผมต้องตามคุณถูกไหม ครับผม
ครับผม
แล้วรายการผมเนี่ยมันต้องเจาะลึกนักแสดงระดับร้อยล้านอย่างคุณอยู่แล้ว
<laughs> ครับผมได้เลยครับยินดีครับผมพูดได้เลยครับพูดได้เลย
นะครับ คุณเฉิน แล้วข่าวล่าสุดที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้
ครับผม
คุณหมกผู้หญิงไว้ที่บ้านที่จังหวัดหนึ่ง ในกรุงเทพจริงหรือไม่ครับ
โอ้ย โอ้ยตายอันนี้คือผมโหยขอโหผมไม่กล้าตอบครับอันนี้มันค่อนข้างเสียเรตติ้งผมนะฮะแต่ว่า เอาตอบก็ได้ คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแบบผมกับบีเอ้ยเอ้ยเขินจัง พูดอะไรอย่างนี้เนี่ยแย่เลย
พูดได้เลยครับ
คือผมกับบีเนี่ยครับคือเราก็แบบ อยู่เขาก็มาหานะครับเราก็อย่าใช้คำว่าหมกดีกว่าครับคือผมกับบีก็แค่แบบ ใช้คำว่าไปมาหาสู่ดีกว่าครับอย่าใช้คำว่าหมกเลยมันฟังแล้วมันดูผู้หญิงดูไม่ดีนะครับ
อ๋อไปมาหาสู่กัน
ใช่ครับใช่ว่าผมกับบีไปมาหาสู่กันดีกว่าครับใช่ครับคือ daddy กับ mommy ของเราก็ทั้งคู่ก็รับทราบเรื่องนี้ดีครับใช่ครับ แล้วคือผมกับ
แต่ดีกับหมามีนี่ก็โอเค
ใช่ครับแล้วผมกับ daddy เขาก็ผมก็เคยบอกให้ daddy เขามาส่งผมที่กรุงเทพด้วยครับเอาจริงๆคือ
ไม่เขาอาสาครับเขาอาสา
เอ้ยนี่รู้เรื่องผมเหรอครับเนี่ย
<laughs> รู้ครับ
ครับใช่ครับคือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องปิบิหลาสวัสดีครับน้อง
เออ
ใช่ครับครับผม
แล้วที่สำคัญเลยฮะ
ครับผม
คุณคิดว่ารักครั้งนี้กับราชบุรีเนี่ยเป็นไงต่อไปครับ
ครับ คืออย่างที่บอกครับว่าผมไม่อาจสรุปได้หรอกครับว่า มันจะจบลงด้วยน้ำตาหรือว่ามันจะจบแบบ happy ending แต่ว่าในวันนี้ผมกับเขา นั่งดมกลิ่นตดกันใต้ผ้าห่มผมว่ามัน feel มันก็ดีอยู่แล้วครับ ฉะนั้นในวันหน้าถ้าเกิดผมจะ ไปตดที่บ้านเพื่อนแล้วนั่งดมด้วยกันกับเขาก็คงจะไม่แปลกครับใช่ครับ ถ้าเกิดพวกนั้นผมประมา ถ้าเกิดมีหัวขี้ออกมาด้วยหรือถ้าผมท้องเสีย อาจจะเลอะเกงในแต่ว่าผมว่าเขารับได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
เป็นตูดเป็นตับ
ก็ประเด็นข่าวร้อนแรงในวันนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมมากครับยินดีครับ
ขอบคุณเฉินมากนะที่มาร่วมรายการ
ยินดีครับยินดีครับ
หวนคุยกระแสนะครับผมนะครับก็ขอบคุณมาก
เออมันโหนแปลกป่ะครับเนี่ยอันนี้
อ๋อเป็นชื่อรายการครับเพราะว่ารายการเราต้องมืดครับเพราะว่าเค้นหาแบบความลับของดาราทุกคนแน่ครับ
อ๋อโอเคครับ อ๋อ
ใช่ครับผม
ยินดีครับยินดียินดี
เดี๋ยวได้มีข่าวของคุณโทนี่เร็วๆนี้ด้วยนะครับผมแต่ซึ่งมันไม่ใช่
อ๋อได้ครับได้ครับได้เลยได้เลย
นะครับใช่ครับ ได้ข่าวว่ามีรักกลับมา
อ้าวไปเลยเหรอครับเนี่ยอันนี้เบรกกิ้งป่ะครับเนี่ย
ครับ ไปเลยครับผม